สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พบพ้อกันกับแมวคือเก่านะคะ ตอนนี้แมวกาเดินทางจากขอนแก่นมาลงสุวรรณภูมินะคะ เพื่อที่สิทำการเดินทางไปบรุสเซลส์ต่อนะจ๊ะนะจ๊ะ
ตอนนี้เข้ามา
มื้อนี้กาเดินทางราบรื่นนะคะปกติแล้วกามีลุ้นคือกันนะคะย้านได้ไปลงเยอรมันค่ะ
อ่าผ่าน immigration แล้วนะคะ
แต่โชคดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะ ถึงเบลเยียมแล้วจ้า มาเบิ่งแมวได้หยังแหน่ กินข้ามปีเลยเห็นบ่ พูนของกินได้ปักหลายค่ะพี่น้อง กุนเชียงก็เอามาเด้แต่เป็นกุนเชียงป่าค่ะพี่น้อง มีพริกแห้งนะคะ เดี๋ยวกลับกล่องให้เบิ่งนะคะ ว่าแมวได้หยังแหน่นะจ๊ะ พูนกระเป๋า ห้าคนนะคะ คนละสามสิบโล ว่าไป อันนี้ก็สิเป็นขนมเด็กน้อยค่ะ ขนมเด็กน้อยก็หลายเติบอยู่ ก็สิเป็นมี หยก มีเหลืองนะคะ คะนอ ใบมะกรูดนะคะ เห็นบ่ สามแพ็ค ข่า พริกนะคะ บักพริกหลายเติบอยู่ กุนเชียงปลา อ่า ชูรสค่ะ แล้วก็สำคัญคือขาดไม่ได้มะเขือ ไอ้ ขิงนะคะ นี่เขาเอิ้นอิหยังก่อกระชายป่ะ อันนี้ก็มะขามอ่อน มะนาว มะม่วง ข้าวคั่ว พริกขั่วนะคะ พริกขั่ว อันนี้ก็แม่น ข้าวคั่ว พริกขั่ว ตะไคร้ เนาะ อันนี้ก้อนเคอเรือนี่พี่สะใภ้เอาให้มานะคะ เป็นมะขามนะจ๊ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็อันนี้ ร้อยเอามาค่ะพี่น้อง หมูยอ อันนี้ร้อยมา โชคดีที่ไม่โดน นี่หมูสวรรค์ อันนี้ร้อยมา ก็สิมีกะปิ อันนี้ สาวน้องพรที่เขาว่า สิมีถั่วฝักยาว มีพริกนะคะพวกน่ะพริกเอามาล้นๆพริกสด เครื่องต้มยำค่ะพี่น้อง อ่า น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็ปลาร้าพี่ไหม มะละกอที่มาเปิดร้านขายของที่ใดบุ มีสบู่นู่นนั่นนี่ นะอันนี้ก็ เป็น อ่า วุ้นเส้นเนาะ วุ้นเส้นแล้วก็เครื่องเทศ อันนี้ก็ รสผงต่างๆของเฮานะ โอ้มาสามถุงใหญ่ๆอัดยัด รสดีสามกระสอบ นี่ก็ผงพะโล้อันนี้ก็ คะนอ เอ้ยโกกิเนาะ อันนี้ก็คะนอติ So นี่แหละค่ะกะเส้นต่างๆ ของแห้งนะคะ กล่องข้าว นี่ละจ้ะ อันนี้น้ำหนักยังขาดอยู่นะคะ พี่น้อง อันนี้คือเอามา มันเต็มกระเป๋า คือที่จริงแล้วน้ำหนักมันยังเหลือเกือบสิบกิโลพุ่นนะคะ พี่น้อง แต่มันเอามาไม่ได้ กระเป๋าเฮาน้อยเกินนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวแมวสิพาพี่ๆน้องๆอ่าแพ็คอีกเที่ยหนึ่งนะคะ พี่น้อง เวลาเฮาอ่าแพ็คของกินมาจากเมืองไทยจั่งใดนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาแพ็คไว้นะคะ พี่น้อง อันจั่งใบมะกรูดก็สิแยกก็สิบ่ได้แยกดอกค่ะก็สิแพ็คเลย เพราะว่าเฮาล้างมาเรียบร้อยแล้วก็คือใส่ตู้แข็ง แต่อันนี้ก็สิพาเฮ็ดต่างหากนะคะ พี่น้องก็สิหั่นๆซอยๆเพื่อสะดวกใส่อ่ากินนะคะพริกก็สิล้างแช่ตู้แข็งเบิดเลยค่ะ มะขงมะเขือพวกนี้ก็แช่ ตะไคร้หมู่นี้ก็สิพาพี่ๆน้องๆเฮ็ดนะคะ ว่าเก็บจั่งใดนะคะ หลังจากที่เฮาเอามาแล้ว เก็บเมี้ยนจั่งใดจั่งสิได้กินข้ามปีนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปมื้อนี้ค่ะ ถึงเบลเยียมแล้วจ้า ขนแนวกินแนวอยู่มากินเนาะจ้า คุ้มค่ะ คุ้ม อยู่นี่ก็มีขายคือกันค่ะ แต่ว่าเราได้จ่ายค่าตั๋วไปแล้วเราก็ต้องเอามาล่ะค่ะ ผู้ใดบ่เอามาก็ถือว่าคิดผิดนะจ๊ะ ประหยัดได้คือกันค่ะพี่น้อง ถูกมากๆ ซื้อจากที่บ้านเรา อยากกินหยังซื้อมาจ้ะ เอาแค่นี้เนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า